ผักมีผักอะไรมั่ง
ผักอีตูว่าผักกระแยง
ครับ
เอ้ยหอมเตะดังทวนลมระวังลมเด้อระวัง
ครับนี่ครับผักบ่
ลบลบลบมันสิเตะดัง
มีผักบดีครับผักแง่งครับ ผักอีตูมันบดีครับ
มันบ่ดี
<laughs>
ผู้ใดปลูกอยู่ไสลกถิ่มด้วยพี่น้อง
เออ
โอ้เตะดังทวนระบาดที่ไหน
ผักแง่งแซ่บๆเลยครับผักแง่งของบ้านของอีสานครับ
เอ้ย เอาได้แล้วบ่
เอาได้แล้ว
สวัสดีค่ะยายรวยพาจวดเด้อ ช่อง Music Channel เข้ามาเบิ่งก็กดไลค์กดแชร์ให้เด้อค่ะเด้อกดติดตามให้นำแหน่เพื่อเป็นกำลังใจคนเฮ็ดคลิปเด้อค่ะเด้อมื้อนี้สิพามาเบิ่งอันแกงหน่อไม้ว่าซั่นอันหน่อไม้สดซื้อมาแต่เมื่อวานนี่ต้มไว้เข้าตู้เย็นไว้พี่น้อง
นี่บ่โอ้นี่ครับหน่อไม้สดครับ
หน่อไม้สดอันหน่อไม้ฮวกนี่ล่ะแต่ว่าเขาเลี้ยงเอาเขาปลูกเอาพี่น้องเกิดทุกยามทุกฤดู มา
ทุบ
เบิ่งขั้นตอนทุบเปะ
ทุบเปเอาทุบเปเอา
มาเบิ่งขั้นตอน
ขั้นตอน
ทุบเปะ
มันย้อนแสงแล้วตากล้องพาเปลี่ยนมุม
<laughs> เปลี่ยนมุมมันย้อน
นี่ชัดเจนเลยบ่
เพราะว่ามันยามมื้อเช้า
แมน
ทุบเป๊ะๆ
แมน
กำลังถ่าย YouTube อยู่จะกลับมาใหม่ กำลังถ่าย YouTube อยู่กลับมาใหม่
ขั้นตอนต่อไปได้ครับพี่น้อง
วันนี้อย่านั่งบ่ยองดอกพี่น้องปั้นเอา
เพิ่นปั้นเอาเบิดสมัยยองนะครับ
ข้านยอง
นี่เพิ่นปั้นมาแล้วครับเบิ่ง
บัดนี้เฮาก็หาแนวกองมาอุ้ย กองก็กองแห้งโพดเนาะ
ไปเมื่อใดก็ได้เดือนหน้าก็ได้เมษาก็ได้
เดือนเมษาหลังจากกลับมาแต่บ้านมิวสิกก็ได้
หลังก็ได้ก้อนก็ได้
แม่น
แต่ว่าก่อนมันมีวันหยุดเด้
เจ้
แต่หลังบ่มีเด้เพราะวันนี้วันหยุดไอ้วันที่6เด้วันเอียงวันจักรีวันเอียง
โอ้เดี๋ยวแป๊บนึงถามยายล้ำก่อนว่ามันไปได้อยู่บ่ <laughs> มันสิย้านกันอยู่บ่
โอ้เขาเสายานแล้ว
เขาเซาย้านแล้วยายล้ำว่าอยู่
แกงหน่อไม้สดครับ อธิบายแน่ใส่เครื่องอย่างแน่นี่ เพื่อคนอยากเฮ็ดกินน้ำ
แป๊บนึงหา
เครื่องอย่างแน่ข้าวเบียร์อย่างกับว่าไป
หาทัพพี่ก่อน
เดี๋ยวมันจะบอกครับใส่อย่างแน่
บัดนี้เขาก็มาตำเครื่องมาทีนี้พี่น้อง
อันนี้มีหน่อไม้ครับอย่านั่งกันบ่เนี่ย เครื่อง
บ่ใส่เห็ดใส่หยังดอกพี่น้องมันกิน3คนนึงย่านบ่เบิด
หน่อไม้สดๆครับหน่อไม้ย่างเดียวอะครับว่าไง บ่ได้มีแนวแกมนะ
ตำข้าวเบื่อก่อน
ข้าวเบื่อคือข้าวอะไรเผื่อคนไทยไม่รู้
ข้าวเบื่อก็คือกัน ก็คือตำข้าวมาข้าวเหนียวมาไว้นี่ล่ะพี่น้องนี่เด้
นี่
หยิบหนึ่ง
ข้าวเหนียวแช่น้ำนะครับ เขาเอิ้นข้าวเบียร์ครับเอามาตำเพื่อใส่ครับ ใส่ให้น้ำมันข้นๆจักหน่อย
มาเอาตำข้าวเบื่อก่อนเนาะพี่น้อง
ข้าวเหนียวแช่น้ำครับ ข้าวเบียร์มาตำ
ข้าวเหนียว แช่น้ำให้มันอ่อนแล้วเราก็มาตำเป็นข้าวเบื่อ พวกอีสานเขาเฮ็ดจังซี่ล่ะพี่น้องแต่ว่าไทยแกงจั่งใดบ่ฮู้คือกันล่ะ
ใส่กะทิด้วยไทย
ใส่กะทิ แกงบ่ใส่ยานางบ่ แกงเปอะอันนี้แกงเปอะเด้อพี่น้อง แกงเปอะไทยก็สิเฮ็ดคือกันนี่ล่ะ มีข้าวโพดใส่ข้าวโพดจั่งแซ่บเด้อพี่น้อง ข้าวโพดหวานก็ได้ บ่ได้ซื้อมาคันซื้อมามันก็เหี่ยวเนาะ ตำข้าวเบื่อแหลกแล้วบัดนี้เราก็ใส่พริกใส่บ่หลายดอกพริกอะจัก2 เม็ดก็พอ
ใส่บ่หลายครับมันสิเผ็ด
หน่อไม้บ่ถือกันกับบักพริก
มันเผ็ดแห้งใส่หน่อย
มันเผ็ด
แกงหน่อไม้อย่าให้เผ็ดครับแกงเห็ดอย่าให้เค็ม สุภาษิตเพิ่นว่าไว้ เห็ดบ่ถือกับความเค็มหน่อไม้บ่ถือกับความเผ็ด
บัดนี้เราก็ เอาหอมแดงมาใส่
แกะไว้เรียบร้อยล้างไว้เรียบร้อย เพิ่นเอามาเตรียมถัดตำ
ตำหอมแดง
ก็มีข้าวสารเหนียวแช่น้ำที่มาตำร่วมกันบักพริก หอมแดงมีอีกบ่ซ้ำนี่บ่
บัดนี้ก็
บ่มีตะคงตะไคร้เห็นบ่
ตะไคร้บ่ใส่บ่ตำ
อ๋อตะไคร้บ่ได้ตำนะครับ
ใส่เป็นหน่วยพวก
นี่แค่ 3อย่างครับ
ใส่ขิงใส่ตะไคร้ พวกยาสมุนไพรใส่ลงไปโลด
แล้วตำมีแค่3อย่างครับ
แนวตำมีแค่นี้
บักพริกหอมแดงครับแล้วก็ข้าวสารแช่
ข้าวเบื่อ
ข้าวสารแช่ด้วยครับบ่แม่นข้าวสารเสกด้วยครับ ข้าวสารเสกมันจะเป็นเม็ดๆครับ
<laughs>
เขาไว้ใช้ไปดึกใส่ผีครับข้าวสารเสก <laughs> อันนี้เขาใส่แกงหน่อไม้ครับบ่แม่นข้าวสารเสกครับข้าวเบียร์ครับ
ข้าวเบื่อ
ข้าวสารแช่
ล้างครกลงไป
ก็บ่เอาโคกจุ่มลงหม้อหรอก
<laughs> เวอร์เกินไป
<laughs> ว่าล่างนะจุ่มลงหม้อ
ทีนี้เขาก็เอาตะไคร้ กับมัน
อ๋อ
กระชาย
ใส่ตะไคร้ครับกระชายครับแกงหน่อไม้ครับ ผักที่ใส่ครับแกงหน่อไม้ครับผักกระแง่ง
ใส่บัตร ซุมนั้นใส่บัตรสิปงดอก
โอ้หอมเลยผักกระแง่ง ผักกระแง่งที่เขาไปเก็บน้ำให้หน้าผักกระแง่ง
ใส่ ซุมื้อนี้เขามาปลูกไว้บ้านเบิดล่ะ
คิดฮอดทุ่งนาเลยเห็นผักกระแงง
ทุบเป๊ะๆเป็นตอน
ครับทุบเละละหอนนะย่าวใส่
ทอนยาวๆยำขึ้นเอาไม้รวดก็ได้ แล้วแต่สิยำคันเขียวดี
ว่ายยำบ่ขาดแล้วตะไคร้แข็งกระโดด
เราก็ตัดท่อนยาวๆซ้ำนี่ล่ะใส่ได้หลายมันเป็นยาซุมนี่ สมุนไพรในครัวเรือนเขาเอิ้น ทุบเป๊ะ
บ่นึกว่าเป็นยาใจคนจนเหมือนบ่
<laughs> ใส่มันลงไปพวกมันสมุนไพรล้วนๆ นี่สมุนไพรร้อนๆ บัดนี้เฮาก็ข้างหม้อลงไปเตาแก๊ส
บาดนี้ข้างไฟครับบาด
โอ้ยมันฟงถึก
ว้ายส่งกระตูเปะแห้งบาด
บัดนี้เฮาก็ใส่เครื่องลงไปปลาแดก ปลาแดกแย่ลำ
ใช่
มันหมดแล้วเอามาใหม่
นี่ครับ
ใส่น้อยๆก่อนมันเค็มปลาแดกพวกนี้ ใส่หน่อยๆก่อน เพราะว่าเกลืออยู่ในนี่ก็เค็มแล้ว
ใส่หน่อย เอาไม่กับเข็ม
เอาเนี่ยไว้ซะก่อน
ใส่หน่อยๆก็ให้ปรุงครับ
เฮาจังค่อยซิมเบิ่งซะก่อน
ซิมเพิ่มมันยังแก่บ่ยาก
ขาดบ่ได้คือแป้งนัวพี่น้อง ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย ประมาณช้อนกาแฟนี่แหละ ก็เอา รอให้หม้อเดือด ทีนี้ปิดฝาไว้ก่อนสักครู่ แล้วเราก็ไปล้างผักไว้ บัดนี้ฮะก็คนๆมนุษย์จักหน่อยก่อนพี่น้อง มันใส่ข้าวเบื่อย่านมันติดหม้อเนาะ ฮะก็ชิมเบิ่งซะก่อนมันนัวเฮาจังค่อยใส่ผัก
ขั้นตอนท้ายครับ
พอดีแล้วพี่น้อง
นัวแล้วครับ
ผัก
ผักมีผักอะไรมั่ง
ผักอีตูก็ผักกระแยง
นะครับ
เอ้ยหอมเตะดังทวนล่มระวังล่มเด้อระวัง
ครับนี่ครับผักบ่
ลบมันสิเตะดัง
มีผักบ่ดีครับผักแง่งครับ
<laughs>
ผักอีตูมันบ่ดีครับ
มันบ่ดี
<laughs>
ผู้ใดปลูกอยู่ไสลกถิ่มด้วยพี่น้อง <laughs> โอ้เตะดังทวนระบาดที่ไหน
ผักแง่งสวยครับแซ่บเลยครับผักแง่งของบ้านของอีสานครับ
เอ้ย บัดนี้ก็ปิดไฟ
ผักกระแงงผักที่คั้นส้มไม่ได้ เอาละบอกเรียบร้อยแล้วบ่เนี่ย
ปงไว้ใส่อ่ะ
เตรียมแต่ว่างมันเข้าเดี๋ยว แนวว่าง
หาแนวว่างก่อน
สิได้ล่าทำส้ม ปิดกล้อง
เอาแนวหองมือมา อันหนึ่งอยู่ใส่บุเด
นี่ กล้องหามุมมาย้อนแสงครับ
เออ
เปิดผมด้วยก่อนศิลาทำส้ม
เตะดังทวนทวน้
โอ นะครับเบิ้งเบิ้ง เปิดไว้ท่านละ มุมนี้เลยแกล้ง
เอามุมนี้แล้วเตี๋ย
อันนี้เห็นหมอปั๊มเนี่ยเอาลาทำส้ม
สวัสดีค่ะบัดนี้แล้วเรียบร้อยลาเด้อบัดนี้พี่น้องเด้อเขาว่าเบิ่งก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะเด้อขอให้ท่านผู้ชมจงอยู่ดีมีแฮงความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่ามีเด้อหาเงินหาทองให้ถึกรางวัลที่หนึ่งนี่เด้อสาธุ
ได้กินตัวเฮาปะ ปิดกล้อง